นะคะ
อ่ะเรียงหน้ากระดานมาแล้ว
ยังไม่เริ่มเลยปั๊มกันซะแล้ว
สีแกนอยู่หน้าลูกเออมาไม่ตัวเล็ก
อ่ะ ใครเป็นหัวหน้าทีมก่อนใครเป็นหัวหน้าทีม อ่า
ทีมนี่คือยังมัดจะคนนี่หนึ่งสอง
พี่ก้องคะรู้สึก
เหลือครู
เอาวันนี้
ครูกับน้องยูริ
วันนี้ขาดใครนะขาด
น้องยูริกับครูชินจังค่ะ
เออ เดี๋ยวจะมาเสริมทัพเร็วๆนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า
อ่ะพี่ก้องรู้สึกยังไงคะในการเป็นหัวหน้าทีมครั้งนี้ค่ะ
เอาเป็นหัวหน้าหัวหน้าทีมแล้วนี่
สวัสดีครับผม หัวหน้าทีมทีมไก่น้อยคุณจะลูกลูกเจี๊ยบ
นี่ยัง
ฮะ
ไป
อะไรมี
ไม่ก็ก็ให้โจทย์มาว่าเป็นลูกไก่ไง ใช่ไหมล่ะ
อ่ะรู้รู้สึกยังไงเป็นหัวหน้าทีมรู้สึกยังไงก่อน
อ่าผมพูดไทยผมอยู่ไทยมาดน
ชื่อทีมปวดหัวมาก
เป็นเป็นหัวหน้าทีมอ๋อเป็นหัวหน้าทีมรู้สึกไหนก่อน
อ่า ก็รู้สึกเป็นเกียรติหลาย ๆ ครับ ที่ที่ทุกคนให้เออความหวังกับหัวหน้าทีมนะครับผมเออ
เออ แล้วมีมีแผนการกลยุทธ์อย่างว่าสิบห้าพาทีมชนะเอา
ยังไงก็ชนะอยู่แล้วครับ เพราะว่าทีมเราเป็นทีมทีมอย่างก่อน
โอ้หัว
ไก่
ไก่จิกเป็ดตายบนปากโอ่ง
อีกหนึ่งรอบ
มีท่าไหมมีท่าไหม
นี่
เนี่ยอ่ะท่าท่าท่าหน่อยท่าหน่อย ขอท่าหน่อย
ไก่จิกเป็ดตายบนปาก
สิแกมทำสิลูก
เออ
อ่ะ อีกรอบหนึ่งสิแกมไม่ทำอีกรอบหนึ่งแกมด้วย
อีกรอบอีกรอบ เอาทีมเธอหนักกันตั้งไหนสัตว์
อ่า
อีกรอบนึงค่ะ
ไอ้วันทูนี่ ไก่จิกเป็ดตายบนปากโอ่ง
เอ
เออ
อสู้ๆนะคะสำหรับสีชมพูนะคะ ทีมไก่จิกเป็ดตายบนปากโอ่งอ่า เตรียมตัวเลยฮะฮะ
แรงมาก
ทีมเปลี่ยนครับขอประท้วงท่านประธานครับ
โอเค ต่อไปเดี๋ยว วันนี้จริงๆนะเสร็จแล้วแบ่งทีมวันนี้แต่พิเศษ 55เล่นเกมสักนิดนึง
เอากิจกรรมเราพูดเรียงว่ามีอะไรบ้าง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเกมก่อนก็ได้
โอเค
นะคะอ่ะอ่ะ
ไม่พูดถึงสโลแกนเหรอครับ
อ่ะยังไม่หมดเหรอคะ อันนี้ไม่ใช่สโลแกนใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนี้
อ๋อ
เขาก็เสียมาหลังไงโอ้โห
เมื่อกี้แค่ชื่อกลุ่ม อ่ะอ่ะขอดูสโลแกนสโลแกน
สโลแกนอะไร
มีท่าไหม
กินไก่แล้วร้องหู เพราะกลุ่มหนูใส่ผงนัวค่ะ
ต้องพูดให้ทุกคนนะ ต้องพูดให้ได้ทุกคน
ต้องรู้นะ ต้องรู้นะ อ่ะ อีกรอบหนึ่งสโลแกนของเราคือ
กินไก่แล้วร้องหู เพราะกลุ่มหนูใส่
สัว
ทีมนี่กลัวชนะมาเนาะ
นัดกันเด้อ นัดกันเด้อ
หนึ่งสองสาม
กินไก่แล้วร้องหูเพราะกลุ่มหนูใส่ผงนัว
กินไก่แล้วร้องหมู กลุ่มหนูใส่ผงนัว
เออ
กินไก่แล้วแล้วร้อง
ลองอู้หูเออ
อ๋อ
ร้องหู
เพราะว่ามันใส่
กินไก่แล้ว
ไอ้
เอาไว้
อ่าโอเค
อ่าโอเคไปไปไปมุมนู้นเลยนะคะ ไปมุมนู้นเลยอ่าคนละมุมคนละมุม
เอาเคลียร์โต๊ะหน่อยเดี๋ยวจะได้จะได้อันนี้
พอนอกจากนอกจากเอ่อจะแบ่งทีมแล้ว มือนี้สิมี sample เกมครับพี่น้องคะให้พี่น้องเลยเบิ่งกัน
ลงไปแล้วเหรอ
FC จะได้รู้ว่าเกมเราจะเป็นประมาณนี้นะคะ
ไลฟ์สดไม่ทับกันเหรอ
ใช่
ซึ่งจะมันไปกว่าเดิม
เออค่อยลงหลังจากไลฟ์สด
และนี่คือ และนี่คือทีมนะคะ ทีมไก่กับทีมเป็ดที่จะไปเขาเรียกว่าอะไร battle กันในวันที่ 25 นี้
เออ
ใครที่เชียร์ทีมไหน หรือว่าให้กำลังใจทั้งสองทีม อย่าลืมเข้าไปที่กลุ่มของเรา EP 10 นี้วันที่
ใช่
25 พี่น้อง
แม่ครับพี่น้องคือ อันนี้คือยังยังพูดขั้นตอนของงานยังไม่เสร็จแต่ว่าจะเล่นเกมก่อนแล้วก็จะบอกกติกาว่า
ใช่
แข่งอย่างแน่
ต่อจากนี้จะมีอะไรบ้าง
พวกเจ้าสองที่นี่ต้องไปในเมืองขอนแก่นนี่จะต้องไปตามหาอย่างมาแน่
ใช่
เรือเคยบอกว่าสมมุติว่าไปตลาดบางนี่ไปน้ำหาความชิ้นเนี่ยพ่อเด้อ
โจทย์ เออ
ขาดว่าพ่อคือพ่อพระอย่างนี่แบบนี้เยอะมากนะครับผม
จะเป็นโจทย์เนาะ
เออ
เริ่มเก็บแต้มเก็บคะแนนไปนะคะพี่น้องคะไปเชียร์ไปให้กำลังใจทีมงานของเฮานะคะในกลุ่มปิด
เอา เออ
EP 10วันที่25 นี้อยากบอกอยากจะบอกเลยว่าม่วนจอยสุดมัน
โอเคเฮียมาแล้ว
แน่นอนเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวคุยรอกันนะเจ้าของตึกมา
โอเค
ไปคุยสัญญาตึกมา
อ่ะโอเค เราจะยึด
ใช่เราเตรียม standby กล้องนะ
เราจะยึดอำนาจมากี่มา
วันนี้พบกับพวกเราสองสาวนะคะ วันนี้
สองสาวเราเลือกอีอีนะคะ
อ่า
ไปที่นี่ครับพี่น้องคะ.